รุ่นนี้นะคะไปวางแทนรถบ้านเราได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ อุปกันไม่ควรพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง ยู เอส Group Review ค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่โกดัง ยู เอส หนองแคนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมหัว NPR ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหัว NPR โฉมใหม่ค่ะ เป็นโฉม RoboCop แล้วนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ใช้หัว NPR การ์ตูนนะคะ NPR ตาเพชรนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ สามารถไปวางแทนกันได้เลยนะคะ ยกหัวเก่าลงวางหัวใหม่ได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่ใช้ เค เอส อยู่นะคะ สามารถไปวางแทนได้เลยค่ะ หัวรุ่นนี้นะคะ ไปวางแทนรถบ้านเราได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ อุปกันไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ หัวนี้เป็นหัวเดิมๆสีเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ใช้หัวเก่าอยู่นะคะ NPR การ์ตูน NPR ตาเพชร หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ อยากจะเปลี่ยนหัวใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะทำให้รถมีราคาขึ้นนะคะ แนะนำหัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันบ้างนะคะ หัวนี้นะคะ วันนี้มาเจอกันก็ต้องมีโปรดีๆค่ะ เดี๋ยวเราชมรายละเอียดของตัวหัวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปชมโปรโมชั่นค่ะ สภาพภายในนะคะ พี่ๆบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพภายในคอนโซลนะคะ ไม่แตกไม่ลายนะคะ สภาพเบาะอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดค่ะ พี่ๆสภาพสวยนะคะ เบาะมีเบาะกลางด้วยนะคะ เบาะกลางถ้าพี่ๆไม่มีคนนั่งนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะเก็บเป็นที่เก็บของก็ได้นะคะ หัวนี้เป็นหัวเก่าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ พี่ๆเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สามารถวางรถบ้านเราได้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่ๆค่ะ หัวเก๋ง NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นหัวโฉมใหม่นะคะ หัวโฉม RoboCop นะคะ หัวนี้นะคะ เปิดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆที่ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะแวะเวียนมาที่ร้านนะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใต้หัวเก๋งกันบ้างนะคะ ว่าสภาพด้านหน้าด้านข้างภายในสวยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใต้หัวเก๋งค่ะ สภาพใต้หัวนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีผุไม่มีขาดนะคะ ไม่มีฉีกนะคะ เป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ขาดีดหน้าขารับหลังนะคะ สายเกียร์มีให้ครบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเอาไปใช้งานเองนะคะ หรืออู่นะคะ อยากจะเอาไปทำกำไรแนะนำเลยนะคะ หัวนี้เพราะว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสภาพภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ หรือฝั่งของผู้โดยสารนะคะ สภาพคือสวยๆแบบนี้เลย สภาพยังคงสภาพเดิมเลยนะคะ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองข้างค่ะ ย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึงนะคะ หัวนี้นะคะจากปกตินะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆค่ะ อยู่ที่ เก้าห หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจมาได้เลยค่ะ ยู เอส โกดังนะคะจำหน่ายอะไหล่ญี่ปุ่นทุกชนิดเลยนะคะ อยู่ติดถนนพหลโยธินแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมาไม่ถูกนะคะ
พี่
สามารถโทรตามเบอร์หน้าจอที่ขึ้นให้ตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง ค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ยู เอส Group Review ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ